แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกห้า ไม่พลาดที่เด็ดแบบนี้นะครับสามารถกดติดตาม Subscribe กันมาได้เลยนะครับโอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะวันนี้เราจะไปที่ฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอานะครับเป็นกายารี่เปิดบ้านพบมาลายยูเวนตุสนะครับคู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะสนามก็ซาดิเนียอารีนานะครับเคยเจอกันมา สี่สิบสี่ เกมเสมอ สิบ เจ้าบ้านชนะ ห้า ทีมเยือนชนะ ยี่สิบเก้า นะครับฟอร์มช่วงหลังยูเวนตุสนะฮะหกเกมหลังชนะ สี่ นะแล้วก็แพ้ สอง นะครับฟอร์มใช้ได้เลยส่วนกายาลี่หกเกมหลังเนี่ยแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง นะกายาลี่ต้องจูนนะนะฟอร์มช่วงหลังแพ้มา สี่ เกมต่อกันแล้วนะผลงานเจอกันมายูเว่ชนะไป สองศูนย์ ยูเว่ สามหนึ่ง ยูเว่ สองศูนย์ กายาลี่มีแซงชนะ สองศูนย์ นะแล้วก็ยูเว่ สี่ศูนย์ ยูเว่ สองศูนย์ ครับหกเกมหลังยูเว่ผมค่อนข้างเยอะนะชนะเกินสองลูกทุกเกมนะแต่ก็มีแพ้บ้างนะครับตัวคีย์ของกายาลี่เป็นเจาเปโดยิงไปสิบเอ็ดลูกนะส่วนยูเวนตุสก็เป็นดิบาร่ายิงไปแปดลูกนะแล้วก็โมราต้าแปดลูกนะชื่อชั้นดีนะแต่ยิงน้อยนะครับนะแต่อันดับคะแนนใช้ได้ยูเว่อันดับสี่ครับกายาลี่อยู่อันดับสิบเจ็ดกายาลี่ในบ้านปีนี้สิบห้าเกมเก็บชัยได้สองเกมเท่านั้นเสมอหกแพ้เจ็ดนะครับแพ้ค่อนข้างเยอะเลยส่วนทีมเยือนนะครับของยูเวนตุสหก สิบห้าเกมหลังนะชนะแปดนะเสมอห้าแล้วก็แพ้สองยูเว่เล่นดีนะทั้งในบ้านนอกบ้านนะมีแค่ช่วงแรกครับที่ตกลงไป <laughs> อยู่ท้ายตารางอ่ะสิบแปดนะตอนนี้เออดีดตัวขึ้นมาครับค่อนข้างดีเลยนะก็ยังเชื่อว่ายูเว่น่าจะเก็บชัยไปได้นะราคาเปิดมายูเวนตุสต่อครึ่งครบลูกนะแล้วก็ครึ่งลูก ศูนย์จุดหกสอง ครึ่งลูกได้น้อยไปนะเอาครึ่งครบลูกดีกว่าถ้ายูเว่ชนะนะมีโอกาสชนะเกินสองลูกค่อนข้างสูงนะครับไม่ก็ลุ้นน้ำแดงยังได้เลยนะหนึ่งลูกนี่ก็สวยนะเอาเป็นว่าอยู่ครึ่งครบลูกก็ได้นะเดี๋ยวจัดสามสิบก่อนสามสิบอ่าแล้วก็ไปจัดเออหนึ่งลูกสักห้า ห้าบาทอ่าได้ลุ้นนะสนใจสามารถเข้ามาลุ้นได้ครับไปไปต่อคู่ที่สองเลยส่วนคู่ที่สองก็ยังอยู่ที่กันโชซิริอานะครับเป็นเอมโปลีเปิดบ้านพบสเปเซียคู่นี้แข่งสองทุ่มนะสนามก็คาโลคาเซสลานีนะฮะเคยเจอกันมาสิบเกมเสมอหกเจ้าบ้านชนะสองทีมเยือนชนะสองนะครับหกเกมหลังสเปเซียชนะสองแพ้สี่ฟอร์มไม่ดีส่วนเอมโปลีหกเกมหลังเก็บชัยไม่ได้เลยนะเสมอสองแล้วแพ้ถึงสี่เกมนะเอมโปลีเป็นแล้วปีนี้นะไม่ดีนะเจอกันมาก็เสมอเสมอกันนะถึงห้าเกมนะเป็นสเปเซียชนะเกมเดียวนะ มาดูผลงานตัวคีย์ก่อนนะตัวคีย์เอมโปลีเป็นอังเดนะพี่นอร์เมทินะครับนักเตะชาวอิตาเลียนนะยิงไปเก้าประตูส่วนสเปเซียเป็นดานิเอเล่นะครับเวอร์ดี้ยิงไปหกลูกเท่านั้นนะยิงไม่เยอะสเปเซียนะ ตอนนี้คะแนนเอมโปลีอยู่สิบสามนะครับส่วนสเปเซียสิบห้าถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะ เออเอมโปลี เจ้าบ้านเล่นมาสิบห้าเกมชนะสามเสมอสามแพ้ถึงเก้านะในบ้านไม่ค่อยดีนะส่วนสเปเซียเกมเยือนสิบหกเกม ชนะสี่เสมอสองแพ้ถึงสิบนะก็ถือว่าสูสีกันนะดูราคาก่อนใครต่อแรงๆก็ลองได้นะ เอมโปลีต่อปปว่ะเอามาอิตาลีเล่นในบ้านดีกว่านะเชียร์ที่เอมโปลีคิดว่ามีโอกาสชนะได้ครับจัดเอมโปลีได้เลยนะที่เด็ดสองคู่วันนี้ครับคู่แรกก็มาลายยูเวนตุสนะคิดว่าชนะได้นะครับส่วนเอมโปลีคู่หนึ่งก็น่าเชียร์ครับในบ้านนะฮะสนใจออกตัวแบบนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้ครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศครับไม่พลาดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับโอ้โหดูบอลให้สนุกครับติดไปโนไว้หน่อยเรามีบอลให้ดูฟรีๆทุกคู่ทุกลีกไม่พลาดนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ